ผู้บริหารจากวอมเรคคอร์ดนะครับผม
ครับผมนำทีมเลยนะฮะมาเลยครับ เชิญเลยนะครับผู้บริหารจากวอมเรคคอร์ดนะครับคุณแม่คุณพาทันที
ครับผมเชิญเลยครับ
เรียกว่าเห็นแค่ผู้นำแล้วก็ไว้ใจได้เลยว่าค่ายนี้สุดยอดมากนะฮะ
ครับผม
เชิญครับพี่หนุ่มเมย์ครับ
เชิญท่านผู้บริหารจากวอมเรคคอร์ดครับ
เชิญที่ ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่มเมย์สวัสดีครับเชิญครับ เมฆมาครับขอเสียงให้เมฆหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวเราขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยนะครับขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยนะครับ โอเค ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับโอเคครับ เรียบร้อยไหมครับเอาละครับขอเสียงกับวงเรคคอร์ดครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ เครื่องดื่มเย็นๆรอคุณอยู่ข้างล่าง ขอบคุณครับ ทางนี้ครับใจเย็นครับแป๊บนึงครับ
ทางที่ยงเบอร์เดอร์ครับผม
ครับ
ก็ได้ ว่าเปิ้ล จริง
ขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยครับ โอ้โห ใส่หน้ากากด้วยนะวงนี้ใส่หน้ากากด้วยนะ
และไอวิวนะครับผม
ร้อยครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอเค
ครับผม
สวัสดีครับ
และไอวิวครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับตรงกลางเลยเชิญเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวครับให้อยู่ข้างหน้าเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตายมือแล้วพี่ มองไม่ชัดนิดนึง ต่อไปครับนอกจากเขาจะเป็นพระเอกแล้ว เขายังร้องเพลงเพราะ แล้ววันนี้เขาไปเยือน The Guitar Mag ครับขอเสียงกับกลัฟคณาวุฒิ มาแล้วนะฮะ หนุ่มหล่อของเรานะฮะอีกหนึ่งคนครับกลัฟคณาวุฒิครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
แล้วด้านหน้าเลยครับ
สวัสดีครับครับ ทักทายเป็นแฟนขอเสียงให้ครับคณาวุฒิหน่อยครับ ทำความสามารถจริงๆนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเจอกับแฟนๆข้างล่างครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ ซ้ายมือเลยครับครับ ต่อไปครับ นะฮะ